บอลเปิดเข้ามายังเคลียร์ได้ครับมาพลังยิงสวนอีกทีนึงโอ้โหเข้าซองพอดีครับโอนาน่าเหลือไป
เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย เฮียเซียว เอาเว้ยวันนี้แมนยูมาดีว่ะ
สกัดนะครับ
บรูโน่สัตว์เลยดิ
บูโน่ลองยิงเองนี่ก็ขวางไว้ได้ครับ
สัตว์เลย โอ้ย แม่เดี๋ยวละมึงไมนูโอ้ยไมนูสุดยอดสุดสุดลูกนี้มาถึงแรดฟอร์ดแรดฟอร์ดเป็นพื้ยิง
มาเรื่อย เปิดย้อนกลับมาแล้วมาเท้ายิง
ยิงโอ้ยเฮียเซฟโอ้ยแมนยูมันสุดยอดจริงๆวันนี้
โอ้ยิงไปตรงตัวเคเลอร์พอดี ครับมาเล่น
นี่มันต้องแบบนี้ดิถึงจะสมกับการเป็นปีศาจแดงอะไม่ลำเว้ย
กานาโชยกเข้าซ้ายแล้วยิงติดล็อก
สัตว์เลยสัตว์เลยโอ้ยติด เด็ดละมึงเด็ดละมึง
กลับได้เคลียร์ไปได้ครับ
ได้ใจจริงๆ
เร็ว
เออมันต้องแบบนี้อ๋อเจ็ดแม่ดีอาร์ตไปแล้ว
ให้ ดีฮาร์กระชากหนีมามี
ดีอาร์ตไปแล้วเอาอยู่เว้ยสวยงามอุ้ยเฮียชิบหายแล้ว
จังหวะไม่อยู่ครับดีฮาร์หลุดขึ้นมา
ชิบหายแล้วจังหวะนี้
ล็อกเข้าขวาดีฮาร์ยิงเองครับเรียบร้อยครับโอ้โหน่า
ชิบหายแล้วล็อกได้แล้วอุ้ยโอ้เดี๋ยวหน้าเซฟได้ โอ้ยเฮียเอ้ย
โอ้ยิงเสาแรกครับ
หัวใจจะไหวเล่นกันโคตรเดือดนี่ถือว่าแดงเดือดมันต้องแบบนี้ชิบหายแล้วอย่าไปชิบหายแล้ว
โดสวนเข้าไปมาซาร่า
ชิบหายแล้ว
เอนโดมาครับยิงลูกนี้เอาเรียบร้อยครับ
ชิบหายแล้ว หลับหน้าไปดิหลับหน้าไปดิโอ้โหดีใจเกอร์ไปดิโอ้ยเฮียใจหายใจความ
ซาเปิดเรียกเข้ามาดาวินจับคืนแล้วลูกนี้ได้ยิงสวนเข้าไปเลยครับโอ้โหอเล็กซิสแมคคาลิสเตอร์ตีเสมอได้ครับลิเวอร์พูลครับ1-1
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย โดนจนได้ เอาเว้ยไม่บื้อโอ้โหยิ่งคมกริบเลยเฮีย
เยอะนะครับ
ยิ่งโคตรคมเลยบอลมันชนะไง
ช่วยหน่อย
ไอ้เฮียตามไปดิไปแล้วชิบหายแล้ว
เบส เดียสมาที่ดาวิน
ไอ้เฮียลงแล้วบล็อกไอ้อยู่ดิ
ล็อกเข้าขวาแล้วปั่นลูกนี้
ชิบหายเฮ้ยเซฟไอ้ท่าลงเลย
ซาร่าซ้ำอีกทีครับ เรียบร้อยครับโอ้โห 2-1 ครับ
ไอ้โม่มึงยิงแมนยูกูอีกแล้ว
โอ้แล้ว
ไอ้โม่นี่ยิงถูกนัดจริงๆเลยแดงเดือดนี่
โอ้จะจบครึ่งแรกอยู่แล้วครับแค่เสมอไม่พอกลายเป็นแซงนำเลยครับ
เฮียจบครึ่งแรกอยู่แล้วโอ้น่ะน่าเซฟได้แล้วนี่แม่
นะครับ ปั่นขวาโอนาน่าช่วยเซฟแล้วแต่ไม่พ้นครับ นะครับเต็มที่แล้วอ่ะหน้าปัดมาแต่ว่าโชคร้ายครับมาเข้าทางซาร่านี่ก็กดขวาแล้ว ติดสายก้อยด้วยครับบอลเบียดเสาเข้าไปเลย
เอาเว้ย ครึ่งหลังสู้เว้ยโดนน้ำแค่ลูกเดียว เรายังกลับมาได้ เล่นในบ้านซะยามอย่าไปทอดใจอย่างเดียวเลยถ้าตีเสมอ2-2ได้แล้วโคตรมันแน่นอนลูกนี้
มาเก็บตรง 2ได้
โอ้ 2-2ดีวะ
บูโน่หลุดเข้ามาบูโน่เอียงแล้วดีดเข้าไปด้านในครับโอ้โหครับเกมยังเล่นกันต่อมาวิ่งยิงลูกนี้โอ้โหแม่เฉียวเสาออกไปครับ
อุ้ย กลับไม่ทันนะ เฮ้ย เกือบไปลาว
ฮอยลากเข้ามาตัดเข้าด้านในฮอยลุนยิงเองครับติดบล็อกมาเข้ามาเป็นแผงเลยครับลิเวอร์พูล5คนครับวิ่งมาแล้ว
แมนยูมาแรงว่ะวันนี้ยิงดิโอ้ย ชิบหาย ชิบหายแล้ว ลูกนี้ชิบหายจริงๆลงให้ไวตา
ไหลมาให้เลือกที่เอเลียสเอเลียสจับเอเลียสไหลเข้าไปโอ้โหติดครับเจอหน้า
โอ้ยสวยงามอย่าไปดักได้ เล่นในบ้านนะเว้ย
เปิดทะลุขึ้นมายังดักไว้ก่อนครับฟันได
ถ้า 2-2 เลยนุกกูบอกเลย อย่าให้พวกมันรอเราได้ว่าเรามันอ่อนเอา
นะครับล็อกปั๊มมาเข้าทางพอดีก็นาโชกลับมากานาโช
กานาโช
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 ลุยขึ้นมา
ลากแล้วปั้นเลยปั้นอุ้ย
ตักมาบอลตักมาตัวนี้
อันตัวนี้
ได้ตวัดยิง
เฮ้ยอันตัวนี้ยิงเหี้ย
2-2
2-2ครับ2-2ครับ
โดนฟาวครับคาร์เลอร์
เดอะมุนไงเดอะมุนใครรอเป็นเดอะมุนวันนี้ยิงได้ครับมันต้องแบบนี้มันต้องแบบนี้ดิวะ
เข้าขวาพอดีเลยครับ
เกมมันยังไม่จบกับผมบอกแล้วว่าถ้วยนี้แมนยูขอครับแม่เดอะมุนมันสุดยอดจริงๆเว้ย อย่าไปย่อมมันเล่นในบ้านเรานะเว้ยนี่มันบ้านเรา มันต้องแบบนี้ดูวะอุ้ยดูจังหวะนี้
เล่นต่อนะครับ
สุดยอดจริงๆมาดิกานาโชลูกนี้กับกานาโช ปั่นเองแล้วนี่แต่ติดโอ้ยมาดิอันตัวนี้มุนยิงนี่ไงยิงโดยขวาไปเลยครับถนัดซ้ายแต่ยิงโดยขวากับผม เกมมันยังไม่จบอย่าเพิ่งนับซบทหารครับบอกแล้วว่ามันนี่มันโอเทฟฟอร์ดนรกทีมเยือนครับผม มันต้องแบบนี้มันต้องแบบนี้ดูวะ
เซฟมาตลอด
สุดยอดจริงๆกลัวที่ไหนก็มาดิครับ
ลูกนี้คานโมเคลียร์มาครับจับได้เดียส
อุ้ย สัตว์เอ้ย เฮ้ย
ขวาไหลมาที
เคลียร์ไอ้ดี ล็อกไอ้ดีเคลียร์ไป
ขวาลูกนี้บอล
เหี้ยเอ้ย
เอาละครับ ล้ำได้แต่
สุดยอดตีเสมอได้ โอเคถ้าตีเสมอขึ้นมาแล้วนุเกมนี้ได้เลยจุดโทษเอาตา3-2ขึ้นมาแล้วมึงเอ้ย ถ้าชนะขึ้นมาแล้วรู้เรื่อง
เส้นจะเปิดครับ
ถ้า 3-2 ขึ้นมาแล้วรู้เรื่อง
เข้ามาอีกทีครับลูกนี้โชคเปิดเข้าไปได้ไหนครับเคลียร์ไปก่อน
ลูกนี้ยังไง เอาแมนยูเอาแมนยูเอาเว้ยถ่ายเกมเอาเว้ย
ลิเวียมา
คือนาทีข้อนาทีบาปข้อ3-2 ข้อ 3-2ที่
เข้าไปครับไปเห็นโทษครับ
ข้อ3-2ที่ดูว่า
นี้คอนมาลัดฟอร์ดเกี่ยวได้
เฮ้ย เฮ้ยแล็กซี่
ฟอร์ดยิง
มึงยิงอ่ะ มึงยิงไม่เข้ากรอบ
นิดเดียวครับลัดฟอร์ด
ไอ้สัตว์โอ้ยเฮียลูกนี้
ลูกนี้นี่เรื่องล้ำไม่ล้ำนี่ว่ากันทีหลังครับแต่ว่า
โอกาสทองสุดๆเลยอ่ะโอ้ยมึง
อย่างน้อยได้ยิงเข้ากรอบไปก่อนนะครับ
ไอ้ยามึงยิงไม่เข้ากรอบเลยพื้อ
กลายเป็นว่ายิงหนีเสาไกลมากเกินไปครับ
ไอ้แล็กเฮียโอ้ยเราเอาบอลลงโคตรเทพอะแต่มึงยิงไม่เข้ากรอบโอ้ยเที่ยวเท้าไปนิดเดียวแม่นี่ถ้า3-2แหละกูบอกเลยหน้าแหกกันทั้งประเทศโอ้ยโคตรเสียดายเลยลูกนี้แหม ลูกนี้ถ้าเป็นวัยรุ่นน่าจะเข้าก็ได้
แล้วก็เรียบร้อยครับโอ้ประตูที่3ของลิเวอร์พูลมาจนได้ครับฮาวิเอเลียส
โอ้โหนี่เป็นบล็อกของเอริกเซนเลยนะครับโอ้เป็นเรื่องเลยครับ
โดนจนได้
โอ้จากลิเวอร์พูลนี่ต่อเวลาครึ่งแรก
ชิบหาย กลัวอีแหล่จุดโทษที่อดแหล่จุดโทษลาว
นี่ครับพอให้คานเลิกแล้วก็ได้ขึ้นมาวันนี้ลิเวอร์พูล
เวนจริงๆ
แล้วก็เสียบเสาเข้าไปเลย
ครับ
เอาเว้ยอย่าโทษใจอีนะ
3-2
เราตีเสมอมาได้ที่ทีนี้ก็ต้องทำได้ด้วยขออีกสักลูกเดียวมั้ยลูกเดียวนี่ ขอลูกเดียวนี่
วิเนลากที่เข้ามาแล้วลัดฟอร์ดได้ยิง
เฮ้ย
ร้อยครับ
เฮ้ย3-2ไปแมนยูตายอยากเกือบรับแต่กลับมาได้สุดยอดหน้าที่บ้านสุดๆไปเลยมันต้องวันนี้จะมาเจอกันจุดโทษ
แรกของลิเวอร์พูลแบบชัดเจนเลยครับโดยเฉพาะ
กูไม่รู้จะ ซาใจฐานให้ดีแล้วจัดแม่ มันต้องปันนี้แมนยูมันต้องปันนี้ครับ
สกอร์กลับมาเป็น 3-3
แม่ปีศาจแดงนี่มันตายยากจริงๆเลยนะครับโอ้ยสุดยอดจริงๆโอ้ดูจังหวะนี้ครับแลดบอทเต็มเต็มแค่เลเฮอร์ยืนฆ่าตายไปเลยครับผมแม่ถ้าแมนยูเข้ารอบขึ้นมาแล้วหน้าแห้งกันทั้งประเทศเลยนะครับผม
ไปครับ แม็กโทมิ
ลักษณะจะมีคนใจไม่ดีแล้วครับจังหวะนี้มันต้องแบบนี้
แล้วตะคิวขึ้นเลยครับเมื่อกี้ โอ้โหแต่รับสอนยิง
สุดยอดจริงๆปีศาจแดงมันต้องแบบนี้
นี้เดือดจริง
นี่ถ้าคอมตัวเองกูถอยหน้าจอแตกไปแล้ว
คาดเดาไม่ได้เลย
อย่าคิดว่าจะมาเชือดเราง่ายๆนะ ที่นี่มันโอลด์แทฟฟอร์ด สุดเดือดจริงๆบอกแล้วว่าปีศาจแดงมันตายยาก เอาแล้วสวนกลับกานาโชไปกานาโชไปแล้วจังหวะนี้โอ้ย2-1 2-1จ่ายซ้ายที่ใส่มาเร็วเดียโลเดียโลตำมือเต็มข้อเต็มโอยเสาสองสุดยอด4-3กับผมบอกแล้วว่าแมนยูมันตายยากเกือบรับแต่กลับมาได้ก็ถอดเสื้อไปเลยสิครับหน้าแหกกันทั้งประเทศเลยครับผมสุดยอดแมนยูมันต้องมาดีกว่า โอ้ยโดนนำไปก่อนทั้งสองรอบ สุดยอดจริงๆมันต้องแบบนี้ โอ้ย มันสุดยอดจริงๆสุดๆบอกแล้วว่าหน้าแหกกันทั้งประเทศนี่ดิปีศาจแดงมันต้องสวมหัวใจปีศาจมันนี่สุดยอดอามัดเดียโลโอ้ยลูกนี่สวนกลับไปดีนี่ไงไปชาใช่ไหมกานาโชกระชากกระชากกระชากไปเลยโอ้ย2-1จังหวะนี้ตำลือตำลือจ่ายให้อามัดเดียโลแล้วก็ยิงโดยซ้ายโอ้ยเบียดเสาสองเข้าไปดังเฟี้ยสุดยอดจริงๆครับแมนยูกลับมาขึ้นนำอีกครั้งมาดูกันนะครับว่าพวกพีๆจะตามตีเสมอได้ไหมครับบอกเลยว่าตอนนี้ผมอยากดูจุดโทษมากเลยครับผมช่วยตีเสมอทีครับอยากดูจุดโทษอยากดูจุดโทษอ่ะกระชูเสื้อไปเลยสิครับ สุดยอด
โอ้แต่ว่าดู
แม่ก่อนเกมนี้แข่งกันมาเยอะจริงๆมันต้องแบบนี้ต้องเอาไว้หน้าแหก มาดูถูกทีมเรามาเกินไปบางทีก็ดูถูกกันเกินเฮียหมดเวลาแล้วอุดให้อยู่นะเว้ยอุดให้อยู่นะ อุดให้อยู่นะแมนยูไปอีกที่กานาโจไปอีกที่หนึ่งกระชากไปเลยไปกระชากไป เราเล่นเชิงไปก่อนเล่นเชิงไปก่อนอันตัวนี้ โอ้ยออกหลังไปครับ4แชมป์น่าจะจบเลยนะครับพี่ๆคิดว่าจะไม่ได้แล้วนะ4แชมป์นะ FA คัพแมนยูขอแล้วกันนะครับแม่ปีศาจแดงมันได้ใจจริงๆว่ะวันนี้บอกแล้วว่าถ้าฟังพี่ไม่ได้ก็พี่ก็จะขึ้นมาจากหลุมนะครับผมเอาแต่นาทีบ้าไหนตีเสมออะไรตีตีเสมออะไรตีอยากดูจุดโทษนี่ ช่วยที่นะกรรมการมึงรีบเป่าได้ไหมเอ้ยอย่าเพิ่งเป่ากรรมการอย่าเพิ่งเป่ากูอยากดูจุดโทษ จบเกมครับผมโอ้ยปีศาจแดงเกือบหลับแต่กลับมาได้ครับโอ้ยสุดยอดจริงๆกับ4-3ครับโอ้ยนี่สิปีศาจแดงมันต้องแบบนี้ พวกพี่ๆเขาดูทุกเราไอ้โคตรเยอะเลยก่อนเกม แม่ตอนแรกก็คิดว่าไม่น่าจะกลับมาได้แล้วนะครับแต่นี่คือหัวใจปีศาจครับโดนนำกี่ที่เราก็กลับมาได้ครับผม